สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะผ่านมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ บุคคลโสดาบันนะครับหากเจออารมณ์กระทบหนักๆเนี่ยก็มีเซได้นะแต่ไม่ล้มเป็นยังไงนะครับ คือหลายคนนะ นึกว่าคนที่ฝึกฝนปฏิบัติธรรมไปนะถึงขนาดบรรลุธรรมได้ดวงตาเห็นธรรมแล้วนะโหเหมือนกับพระอรหันต์เลยนะความทุกข์นี่ดับหมด อันนี้ก็ไม่ใช่นะจริงๆแล้วเนี่ยบุคคลที่ฝึกฝนเจริญสติภาวนานะไปจนทั้งถึงการได้โสดาบันเนี่ย นะก็เรียกว่าเป็นแค่ขั้นต้นเท่านั้นเอง มันการใช้ชีวิตของโสดาบันเนี่ยบุคคลยังคล้ายๆกับปุถุชนอยู่มากเลยนะในภายนอกนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำมาหาเลี้ยงชีวิต การต้องไปศึกษาเล่าเรียนมาประกอบอาชีพการงานนะหาเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวหาทรัพย์สินเงินทอง นะเพราะนั้นโสดาบันที่เป็นฆราวาสนะก็จะมีชีวิตคล้ายๆกับปุถุชนที่เป็นฆราวาสนะยังมีความรักมีคู่ครองมีบุตรหลานได้นะต้องไปทำมาหากินนะเหมือนกัน แต่สิ่งที่ต่างคือข้างใน นะจิตของพระโสดาบันเนี่ยได้เกิดการเขาเรียกว่าปฏิวัติเปลี่ยนแปลงนะเรียกวิวัฒน์ดีกว่าปฏิวัติมันเกิดการวิวัฒน์ก็คือเกิดการพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปด้วยการเกิดปรากฏการณ์เรียกว่ามรรคสมังคีอริยมรรคมีองค์แปดประการรวมเป็นหนึ่ง ในหนึ่งขณะจิตนะปรากฏการณ์มรรคสมังคีนะเกิดการรวมกันเป็นหนึ่งในสัมมาสมาธิในหนึ่งขณะจิตเขาเรียกว่าเกิดโสดาปัตติมรรคจิตในการละประหารกิเลสสังโยชน์สามแล้วตามมาด้วยโสดาปัตติผลจิตทันทีเสวยวิมุตติสุขนะครับจากการละประหารกิเลสสังโยชน์สามประการ แต่พระโสดาบันเนี่ยยังมีนะครับราคะและโทสะพูดง่ายยังมีความรัก นะยังมีความโกรธนะคล้ายๆกับปุถุชนนะยังมีความรักมีความโกรธยังมีคู่ครองนะยังมีบุตรหลานได้เราก็เห็นว่าคล้ายๆกับปุถุชนมาก นะแต่ว่าความทุกข์ข้างในเนื่องจากว่าละสังโยชน์สามนะพุทธเจ้าก็ได้บรรยายไว้ถึงความทุกข์ของพระโสดาบันเนี่ยน้อยมากเลย นะเหมือนน้ำในมหาสมุทร นะที่เหือดแห้งแล้วเหลือน้ำเพียง สองถึงสาม หยดส่วนความทุกข์ของปุถุชนเนี่ยเหมือนน้ำในมหาสมุทร เรานึกถึงในหนึ่งวันน่ะโอ้โหจิตเราเกิดการเปลี่ยนแปลงนะถ้าเกิดใครเจริญสติปัฏฐานสี่เป็นนะจิตเราเกิดการเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวเกิดสุขทุกข์เฉยๆนะเดี๋ยวเกิดนู่นนี่นั่นเกิดในจิตอะเต็มไปหมดเลย ในแต่ละวันจิตเราเกิดดับเนี่ยเรียกว่าเป็นหมื่นๆ นะไม่รู้ถึงแสนดวงเปล่านะมันก็เกิดโอ้โหสารพัด อารมณ์ต่างๆ แต่อารมณ์ของปุถุชนส่วนใหญ่เนี่ยมันจะไปทางลบพูดง่ายมันเกิดอกุศลนะเนื่องจากว่าไม่มีดวงตาเห็นธรรม นะมันก็เกิดอกุศลเกิดความทุกข์อะเยอะพูดง่ายคือเยอะกว่าโสดาบันโสดาบันเนี่ยเนื่องจากได้ดวงตาเห็นธรรมเขาก็เจริญสติปัฏฐานสี่เป็นก็จะเห็นไอ้นั่นก็เกิดแล้วก็ดับไอ้นี่ก็เกิดแล้วก็ดับเห็นความเป็นไตรลักษณ์ไม่ว่าจะเห็นในกาย นะใน ขันธ์ห้านะในเวทนาในจิตในธรรมเนี่ยก็จะเห็นมันเกิดดับเกิดดับ เพราะฉะนั้นด้วยความที่นะครับพระโสดาบันเนี่ยนะมีดวงตาเห็นธรรมนะเห็นความเป็นไตรลักษณ์ของรูปและนามเห็นเกิดดับ ก็จะมีความปล่อยวางนะได้เยอะกว่านะได้ง่ายกว่าปุถุชนนะ แต่ปุถุชนไม่มีใช่ไหมมันก็ไม่เห็นอะไรเป็นไตรลักษณ์มันก็เห็นทุกอย่างเป็นจริงเป็นจังโลกสมมุติทั้งโลกก็เป็นจริงเป็นจังของปุถุชนนะก็ฉันนั่งอยู่ฉันมีชื่อนี้ชื่อนั้นฉันอยากนู่นอยากนี่มันก็เห็นโลกใบนี้โลกจริงจังไปหมด แต่ว่าแม้ความทุกข์ของโสดาบันจะมีน้อยแต่ไม่ได้ว่าไม่มีทุกข์นะ นะยังมีความรักโลภกดหลงอยู่ นะเพียงแต่ว่ามันไม่เยอะเหมือนกับปุถุชนนะปุถุชนมีเยอะมากเหมือนน้ำในมหาสมุทรแต่โสดาบันเหมือนน้ำในมหาสมุทรที่เหือดแห้งแล้วเหลือ สองถึงสาม หยด แต่เวลาเจออารมณ์กระทบหนักๆก็มีเซได้คำว่าอารมณ์กระทบหนักๆเช่นอะไร นะเช่นเรื่องของอะไรอ่ะการตายจากนะเช่นคู่ครองตายจากนะบุคคลอันเป็นที่รักตายจากอย่างในครั้งพุทธกาลเห็นไหม อย่างนางวิสาขาเนี่ยซึ่งเป็นพระโสดาบันนะแต่ว่าพออายุเยอะๆเนี่ยก็มีบุตรหลานเยอะนะบางครั้งบางคราวเนี่ยนะบุตรหลานเสียชีวิตอย่างเงี้ยก็มีเสียใจเห็นไหมก็มีร้องไห้อย่างเงี้ย ถ้าใครเคยอ่านในเรื่องของพุทธประวัติใช่ไหมใน ครั้งที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานเห็นไหมพระอานนท์ซึ่งเป็นพระโสดาบันเนี่ย ก็กั้นน้ำตาไม่อยู่ก็ร้องไห้นะก็ให้เห็นอยู่เพราะฉะนั้น พระโสดาบันเวลาเจออารมณ์นะกระทบแรงๆเนี่ยนะก็ยังเสียใจนะร้องไห้อะไรได้เหมือนกันนะยังโกรธอะไรได้ นะ เพียงแต่ว่าปริมาณที่มันเป็นอะน้อยกว่านะปุถุชนเยอะๆปุถุชนนี่อาจจะร้องไห้ทุกวันนะโกรธอยู่ได้ทุกวันแต่โสดาบันอาจจะนานๆโกรธทีนะเสียใจร้องไห้นานๆเกิดทีนะไม่ได้เกิดเยอะเหมือนปุถุชนปุถุชนนี่เกิดรายวันเลยเดี๋ยววันนี้ดีเดี๋ยวพรุ่งนี้ร้ายหรือเป็นรายชั่วโมงนะก็เป็นไปได้หมดนะครับ แต่คำว่าไม่ล้มแบบว่าเนื่องจากว่าพระโสดาบันสามารถเจริญสติปัฏฐานสี่เป็นไงซึ่งไต่ปุถุชนปุถุชนนี่บางทีทุกทีจมไปเป็นเดือนเลยจมไปเป็นปีเลยก็มีแต่ว่าโสดาบันบางทีทุกแป๊บหนึ่ง นะอาจจะผ่านไปสักประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงหรือไม่เกิน เอ่อเนี้ยนะก็จะหายละนะเพราะว่าเจริญสติปัฏฐานสี่เป็นไงเห็นความเป็นไตรลักษณ์ในรูปและนาม นะก็เรียกว่าปล่อยวางเร็วนะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่มาเล่าสู่กันฟังนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ